มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แขกมารีวิวเป็นงานเสริมบางผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ งานเสริมบางตัวนี้เป็นเส้นผมเกรด B นะคะ เกือบเกือบเกรด A เลยทีเดียว เนื้อผมเนี่ยสามารถทำสีเพิ่มเติมได้ง่ายนะคะ ก็ไม่ได้ผ่านการทำสีเข้มมาก่อน ก็เลยทำสีสว่างได้ง่ายนะจ๊ะ ตอนนี้มีกิฟให้ทั้งหมด สาม ตัวค่ะ ขนาดแผ่นงานอยู่ที่ เก้าคูณสิบสี่ cm แล้วก็เนื้อผมเนี่ยอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า cm ค่ะ มีกิฟให้ทั้งหมด สาม ตัว สามารถเย็บกิฟเพิ่มเติมได้เลย ถ้าใครสนใจสามารถปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Inbox ไลน์ ไอ ดี หรือว่าเบอร์ติดต่อที่แขกทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยนะจ๊ะ ปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย สินค้าเป็นงาน pre-order นะคะ หมักทรีทเมนต์อบไอน้ำเคลือบแก้วให้ฟรีก่อนจัดส่ง รับรองว่าถึงมือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะสวมใส่ได้แบบมีกลิ่นหอมได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ สนใจทักกันเข้ามาเยอะๆนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ